ใช่ไหมนะ อาจจะไม่มีเพลงนะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเราขอดูอันนั้นอะไรวะตอมช่องไม่โอชื่ออะไรนะ ช่องไม่โอชื่ออะไรนะ เนี่ยที่ตอมดูอยู่เนี่ยอุ้ยทำไมกระโดดไม่ได้อะ
ที่
เฮ้ย บั๊กหรือว่าอะไรอะ รู้สึกว่ามันไม่กระโดดให้เลยอะ
เขาเล่นเซิร์ฟ
เฮ้ยมาชนเราดิ
เขาได้ไข่หมูแล้วก็
เขาไม่เล่นแบบปลูกสวนเขาเล่นแบบปลูกป่า แต่บางทีเขาก็เล่นแบบนั้นกับพ่อ
เงียบ
อุ้ยเราเล่นตรงนี้ไม่เป็นนะ ออกนะ
เล่นให้
เล่นแบบอะไรดีเล่นแบบอะไรดี อุ้ยไม่มีแมปจะเล่นแล้ว นี่นี่นี่เรื่องแมปได้แล้วเรื่องแมปได้แล้ว เราเห็นนะ คนดังหลายคนก็เล่นอยู่ มีใครมีใคร ได้ดูบ้าง อุ๊ย เราเราเล่นไม่ค่อยเป็นอะ
แดง แดงไอ้หมอไปไหนก็ไม่รู้
น้องอย่าเล่นไปทั่วอ้าว ก็
เฮ้ยแดงมัน
ก็ก็ทนทนเลยเฮ้ย อุ๊ยน้องเราเปลี่ยนอ่ะอ้าว แล้วทำไมรู้สึกว่าตอนอัน
ไอ้แดงมันเปลี่ยนอะดี
อันนี้มัน โอ้อย่าพูดเยอะได้ไหมล่ะ
ขอเล่นหน่อย โอ้
นอนมีเนี่ย
แค่นี้ก็ง่ายๆชิวๆดู
เดี๋ยวเราอยากเห็นข้างบนไหมล่ะ
ไม่เอาอยากเห็นใจก็
โดนนิดเดียวตุย เหลือกี่สีวะไม่เห็นอะ
ไหนนะ
เหลือกี่สีอะมองไม่เห็นอะ
ไอ้แตงเปลี่ยนพี่ตันทำคลิปอยู่
เถอะน่า เราก็ทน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 ดูไปหน่อย
ขี้เกียจดู ของเด็กเออ ฮะ
เราไม่อยาก
เออ
อื้อหือ ดังตึม
เราออกไปข้างนอกไม่ได้เหรอ วันนี้เราต้องออกไปขุดถ่านหินในเหมืองด้วย
เออไปประแดง
อุ้ยเสียใจเพื่อนหายไปแล้ว เพื่อนไปแล้วอะ
เราออกไปข้างนอกได้แล้ว
ก็อาจจะมีเสียงหลายอย่างหน่อยเด้อ
ฮะ
ฉันมั่นใจ
ว่าไม่เป็นไรหรอก ถ้ามีอะไรผิดปกติเราต้องรู้อยู่แล้ว ไปขุดถ่านหินกัน
ใครไม่อยากดูก็ออกไปได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้หวังว่าจะมีคนดูเพราะว่า
โอเค
ก็แค่ทำคลิปเล่นเฉยๆ ส่วนใหญ่คนที่จะชอบมาดูแล้วก็ชอบมากดไลค์ก็พ่อเรานี่แหละ อุ้ย กลัวโดนนิดเดียวตายอะ
ในหมู่บ้านด้วยดีกว่า พวกเขาเป็นเหมือนครอบครัวของเรา
ใช่แล้ว
ไปกันเถอะ
ได้เลย
ไปกันเลย ว้าว
ว้า โดนนิดเดียวตาย โดนนิดเดียวตาย แค่นี้แหละคลิปมันยาวละ